กำลังจะมีบริษัทจดทะเบียนรายใหม่นะครับที่เข้าทำ IPO ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หุ้นตัวนี้นะครับมีชื่อว่ายงนั่นเองนะครับหรือว่าบริษัทยงคอนกรีตนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับแล้วก็มีโครงสร้างต่างๆที่จะรับการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีด้วยแหละครับ คุณสันเพชรสลินอัฐกรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทยงคอนกรีตจำกัดมหาชนหรือว่ายงนะครับเปิดเผยว่าทางสำนักสำนักงานกลตนะครับได้มีการอนุญาตให้บริษัททำ IPO ได้หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทางกลตนะครับได้นับหนึ่งเรื่องของการทำไฟลิ่งไปแล้วนะครับบริษัทก็จะมีการระดมทุนนะครับขายหุ้น IPO จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้นเพื่อนำเงินมาเสริมศักยภาพความพร้อมในการทำธุรกิจมากขึ้นนำเงินไปใช้ลงทุนโครงการก่อสร้างนะครับโรงงานที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเพื่อขยายกำลังการผลิตนะครับแล้วก็พัฒนาระบบที่เกี่ยวข้องลงทุนก่อสร้างโรงงานคอนกรีตผสมสำเร็จที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับรวมถึงการชำระคืนเงินกู้แก่บรรดาสถาบันการเงินนะครับที่ใช้ในการลงทุนก่อนหน้านี้พร้อมทั้งใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนรองรับการเติบโตของธุรกิจในอนาคตครับ ขณะที่คุณวรชาติทวยเจริญนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Finex Advisory จำกัดในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของยงนะครับก็บอกว่ายงเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจผลิตนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปรายใหญ่นะครับในโซนภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตกมีประสบการณ์ในธุรกิจมากว่า สามสิบ ปีให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพนะครับมาตรฐานและก็ความปลอดภัยได้รับการยอมรับลูกค้าทั้งกลุ่มภาครัฐและก็เอกชนครับสัดส่วนรายได้นะครับมาจาก สาม กลุ่มหลักด้วยกันเป็นลูกค้าโครงการภาคเอกชนร้อยละ สามสิบสี่ ลูกค้าโครงการรัฐนะครับร้อยละ สามจุดสี่สาม นะครับแล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะครับร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก นั่นเองครับ
และสำหรับนักลงทุนชาวไทยนะครับที่ตอนนี้เริ่มกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น ล่าสุดนะครับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีการเปิดจองนะครับกองทุน อี ที เอฟ กองใหม่ครับที่ชื่อว่า UBOT นะครับซึ่งเป็น Thematic อี ที เอฟ ครับเน้นลงทุนในหุ้นนะครับต่างประเทศในกลุ่ม Robotics แล้วก็ เอ ไอ ด้วยนะครับ ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับได้มีการเปิดจองซื้อ UBOT Thematic อี ที เอฟ เพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนแบบก้าวกระโดดด้วยการลงทุนในอุตสาหกรรมการพัฒนา Robotics นะครับและปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ครับในบริษัทชั้นนำทั่วโลกกับ UBOT Thematic อี ที เอฟ ครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยจะเปิดให้จองซื้อวันที่ สี่ถึงแปด กรกฎาคมนี้ และจะเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในปลายเดือนนี้นะครับ โดยผู้ที่สนใจครับสามารถเข้าไปลงทุนใน UBOT อี ที เอฟ ได้นะครับทั้งบัญชีหุ้นหรือบัญชีกองทุนรวมผ่านบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิป ยู โอ บี เค เฮียน ไทยพาณิชย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายกองทุนที่บลจ.แต่งตั้ง หรือที่บลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยนะครับสามารถโทรสอบถามได้ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หก สอง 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 นะครับหรือว่าทำรายการผ่านบริการออนไลน์ Premier ออนไลน์หรือว่า Mobile Application ยู โอ บี เอ เอ็ม Invest ได้นะครับ ทางด้านนางสาวรัชดาตั้งหารัฐกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับสายพัฒนาธุรกิจของ ยู โอ บี เปิดเผยนะครับว่าได้ร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์ในการผลักดันนำเสนอกองทุน Thematic อี ที เอฟ มาอย่างต่อเนื่อง โดยหวังให้กองทุน UBOT นะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกที่นักลงทุนจะสามารถนำไปใช้ในการปรับพอร์ตการลงทุน และทำให้นักลงทุนครับได้มีโอกาสเข้าถึง อี ที เอฟ โดยไม่จำเป็นต้องนำเงินไปซื้อกองทุนในต่างประเทศโดยตรง สำหรับกองทุนเปิด United Robotics and Artificial Intelligence อี ที เอฟ นะครับเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศที่ชื่อว่า Global X Robotics and Artificial Intelligence อี ที เอฟ เป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวครับซึ่งเป็นกองทุนรวมประเภท อี ที เอฟ ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของสหรัฐอเมริกา ที่เน้นการลงทุนนะครับใน Robotics แล้วก็ เอ ไอ ครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ได้รับความสนใจ มีความนิยมเพิ่มมากขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรที่มีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงนะครับค่าแรงที่ปรับตัวสูงขึ้นมาด้วยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ